ลุ้นค่ะลุ้นค่ะโอ้ยแม่
มึงสร้อยเพชรด้วยอีแจ็คซื้อ
ล้านหนึ่ง อ๋อแม่ค่ะต้องล้านหนึ่งแน่นอน
หนุ่มกัญชัยให้แหวนเพชรอีแจ็คคงจะให้สร้อยเพชร
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแม่ แม่มันโกงไพ่ไปทุกวันนะหนูรู้แล้วนะมันเอาเงินทำอะไรอ่ะ
ไม่รักไม่ให้นะ
เงินจากการได้ไพ่นางรู้แล้วนะ
ให้แห่งบริสุทธิ์แล้วก็อันนี้ให้ของ
อ่ะแม่เปิดเลยแม่เปิดเลย
โอ้ยแม่
โอ้
โอ๊ย
ทองทองคำเท่าไหร่เท่าไหร่
ยังไงแม่ยังไงกี่บาท
ห้าบาท อันนี้คือเจ๊ก
ไอ้แจ็คซื้อทองให้กูห้าบาท
โห อันนี้มึงเก็บเงินซื้อเลยเหร่อ
แม
คนอย่างมึงซื้อทองให้กูห้าบาท
แม่หนูรู้แล้วว่ามันทำ
มีการ์ดไหมมีการ์ดด้วยแม่อ่านการ์ดด้วย
ยังไงยังไง
แม่อ่านการ์ดด้วยเออ
มันโกงไพ่ไปได้อ๋อมันโกงไพ่ไปเพราะเหตุนี้ไม่โกรธมันแล้ว
ห้าบาท
อ่านการ์ดก่อนอ่าน
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธละ ต่อไปนี้ไม่โกรธแจ็ค
Happy birthday นะมดดำขอให้ชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล
อุ้ยอวยพรดี
เงินทองไหลมาเทมาเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปมีความสุขมากๆทุกวันนะกะละแมพัชรศรี
อ้าวยังไงอ่ะ สรุปยังไงอ่ะ อ้าวแจ็คไม่ได้ให้เหรอ
ไม่ไม่ผมเป็น messenger
อ้าว
แล้วของของเราอ่ะ
คืออะไร
แจ็คของเธออยู่ไหน
ของเราเหี้ยดอกไม้หมายถึงว่ามึงเอามา
ดอกไม้ก็ของไอ้
โอจัง
โอจัง
อ้าว
ไม่มีของตัวเองเลย
แล้วของขวัญมึงล่ะ
มีแต่หมอยกับรอยยิ้ม
ยังไงอะแจ็ค
ไอ้เหี้ยเงินก็ได้เงินเยอะจากกูเยอะที่สุดแม่งเอ้ย
ยังไงคะแม่
ได้เลยไปเยอะแล้วตายไปก็ไปไม่ได้หรอก
หมายถึงอะไรคืออันนี้คือกะละแมซื้อให้
กะละแมฝากมาให้
กระแมซื้อให้ค่ะแม่ค่ะพี่แม่ซื้อค่ะ
ผมเป็นสะพานบุญ อันนี้ของห้าห้าบาทจริงนะคุณกะละแม
อ่า ไม่แล้วเธอได้ไพ่ไปตั้งหลายบาทอ่ะ
นี่แล้วกะละแมซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหม
อาจารย์อุ๋ยยังไงล่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น
เขาได้ไพ่ไปตลอดเลยนะ
แจ็ค ได้ไพ่ตลอดไม่ยอมซื้อ
แจ็คได้ไพ่ไปทุกวันเลยนะ
ไง นี่นี่เธอเปิดร้านโอจังเหรอ
มีคนดูเลยของฉันมีคนดูเหรอ สามพัน
ยังไงอ่ะ
สามพัน อีแจ็คก็ไม่ใช่ของของมึงไม่มีเลย
อ่ะเอาหลับตาอ่ะ ตาเลย หลับตาเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วของจริง
อ่ามาของจริงแล้วแม่อาจจะเป็นสร้อยเพชรก็ได้นะ ยังหวังอยู่แม่เร็วๆ
ให้เลยหลับตา
มันอยากให้แม่สวย
ต่อไปเขาตอบสัญญาแน่
เขาต่ออยู่แล้ว ไม่แล้วมันไม่มีของขวัญอย่างเงี้ยเหรอ
ไหนอะของขวัญแจ็คอะ ทุกคนรอเซอร์ไพรส์จากแจ็คเลยนะ
คุณนายแม่ขอบคุณมากนะคุณนายแม่ขอบคุณนะ
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่ไม่ได้ดูแน่ๆเลยอ่ะ
แจ็คสรุปเธอไม่ได้ให้อะไรคุณแม่เลยเหรอ
ให้นี่ใจไง
คนทางบ้านเขาบอกว่าเขาลุ้นของขวัญจากแจ็คมากเลยนะ
อ่ะคุณแอนนามาอวยพรค่ะ
มากนะคะรักแม่ที่สุดเลยแล้วก็ขอให้แม่เมตตาลูกนานๆนะแม่นะ
โอ้
ไปซื้อกินนะแม่คืนนี้จะได้มีความสุข
ยังไงแจ็คเธอไม่ให้อะไรแม่เลยเหรอ
ฮะ
คนทางบ้านเขาข้องสงสัยมากเลยเนี่ย
ให้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หนักกว่านี้ต้องรอก่อนเพราะว่า
คืนนี้เลยไหมล่ะ
โทรหาโทรหาโทรหา
ผู้ชายผู้ชาย
เธอจะเซอร์ไพรส์คุณแม่คืนนี้เลยไหมล่ะ
ใช่ครับเซอร์ไพรส์ก็คือเรียกเด็กมาให้แม่ครับ
เด็กอะไรอ่ะ
แม่ชอบให้เรียนนม